หลาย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  เอาแนวมาใส่ อยู่จัดการได้เด้อมื้อแลง <laughs> พอยายหลาดอันใดมีเอามาอีกเอาขึ้นมา บ่แม่นหอยเลี้ยงแม่นบ่นี่หอยมันมีเองมันบ่นี่ บ่เลี้ยงแม่นบ่สิได้เก็บกินให้มันหมด คุณยุ้ย <laughs>
เออเดี๋ยวสิสั่งให้ดอก
อันน้อยน้อยๆจังจับโยนเนาะ โอ้ยไม่อีหยัง อย่าดึงแม่อยู่อย่าฝ่าดึงเก็บ มันยังจับโยนลงไปน้อยน้อย เอาไป เอาลงใส่นี่เดี๋ยวตัวนี้ก่อน เอาอีกเอามาโลด ว่านแหว่านนี่มันได้ปลาเด้อล่ะว่านแห <laughs> อันเว้ากันอยู่ว่านไปกินหน้าอันเยโอกันพ่อยายดวนกี่ทีทั้งบ้านทั้งกลางด่างบ่เคยได้กินจักเที่ย <laughs> อย่าเอามาโหข่อยเด้อ
โอ้ย
ห้ามพารุดเด้อ พารุดเด้อเกิดอารมณ์เด้อ <laughs> พารถนี่เกิดอารมณ์เนี่ยพารถนี่ <laughs> มันเข้าง่ายหมดติ ลงน้ำมันเข้าง่ายหมด นี่มาไป เอา ไปกินทั้งหอยทั้งปลาบัดนี้
โอ้ย กูใส่ตาสุดอันนี้ไปจ้ะ
สุดหยัง
กูใส่สุดไปทำ หอนในเมี่ยงกูจ้ะ
หมดใส่สุดเฮ็ดเวียกติ
คิดว่าจะได้มาเก็บหอยเนาะ
<laughs> พอแล้วล่ะตัวน้อยยุ่ยโยนลงไปโลด
มันเสียง
อันนั้นอันหนึ่งให้ดูนะคะ
เลี้ยงได้ มันเอาขึ้นมา
โอ้ย ได้อ้อมหนึ่งพอดี กินเด้อป่าว่านนี่มันได้กินเด้อ ว่านบ่ได้กินแล้วได้เด้
สารมาห้องกับตัวเอง
<laughs> ฟานบอกฮุงตำเลยว่าติ
เอาเก็บเยอะอีกแล้ว
เอาคือมีเหอะคือเอาออกแล้ว เจ้าได้มุดน้ำแล้วพ่อใหญ่รัด พามาออกกินปลาหน้าปลาทง <laughs> มากินปลาหน้าสงสัยจะได้กินไก่แทน <laughs> เพราะนั่นมันบ่มีเหอะเด้อ ที่ได้ต้ม ไปพอใหญ่หลาดไปงม แต่มันก็ <laughs> อันนี้นั่นมันเป็นปลาหน่อยติอันอยู่ในเหอะเขียวๆ โอ้ โอ้อันนี้ปลาดุก มาเด้อพี่น้องปองปายจ้ามากินข้าวทงข้าวหน้าน้ำกันเด้อจ้ามาม่วนโซโฮแซวเนาะจ้าเนาะบ่มีหยังดอกจ้ามื้อนี้ก็มาม่วนมาสนุกสนานซื่อๆจ้าออกมาทงออกมาให้ออกมาหน้าหากินหาอัน ลงปลาลงมวนกันซื่อๆจ้าเพราะว่าปีใหม่เนาะบักโควิดโคหยังมาเฮาบ่ได้ฉลองเนาะจ้าเฮาก็เลยออกมาฉลองอยู่ทงอยู่หน้ากันอ้ายข่อยกำลังอันนั้น <laughs> โบกมือไว้ๆพุ่นน่ะอ้ายข่อยกำลังเอาปลาเนาะจ้ากำลังกลางด่าง ได้ยักโตอ้ายได้ยักโต ได้10โอ้ยปลด3ตัวได้10ว่าสั่นว่า โอ้ได้หอยน้ำพะนะว่า <laughs> เอ้าว้ายหลุด แม่นหยังนะบ้านนี้พี่น้องป้องไปเอ้ยระวังอายข่อยนะ <laughs> อู้ผ้าขาดต้นไม้ผ้าหัก <laughs> ลุกขึ้นนะแม่หักได้นี่ ไปเอาเงิน ไงล่ะ ต้นไม้ก็หัก คนก็โตน้อยหน่อย
ตาย เนี่ย ไอ้นี่ผิดพลาดตาเจ้าเลยเนี่ย จะว่าลูกทางลูกว่าจะว่าปวดยังปวดยัง โอ้ยไปใกล้แล้วบ่ให้วะ มามวนซื่อๆดอก
แก้มือใหม่ครับ
แก้มือไหม ตกบ้านนี้ได้กางเต้นแท้ๆ พานิดเอ้ยไปเอาเต้นมาเด้อบ้านนี้
เก็บมาละ เก็บมาละ
เอาจัดไปจัดไป
เอาหน่อยแท้เอาหน่อยแท้หน่อยแท้ หอยแก่ๆรถมันล่มซื่อๆต้นมันหัก
ต้นมันหัก
บ่ได้ บ่ได้บึบลงเลย
จัดอีหลีติยุ้ยจัดอีหลีติ ติดอีกว่าล่ะติดอีกว่าไปเบิ้งข้างหน้าดูติดอีกว่า
โอ้ย นี่มหาชนปวดเหี่ยว
<laughs> เหี่ยวเลยน้องเหี่ยวเลย <laughs> พ่อละแม่พ่อลองเอาปลา ย้อนปวดเหี่ยวนี่ล่ะโอ้ยเงือดไหล
ให้ เห็นใจคนมีเมีย ผู้จอบลอยสิลงมา
เอาป่ะนี่กองเชียร์กองเชียร์ กองเชียร์เอาปลาป่ะนี่ ฟ้าเดียกูขึ้นจัดหนักแถวมือนี่ เออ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 
พูดได้กับทางนั้น เทียบหาง
เอามันยังคือขึ้นไปหอดจ้ำโคกคุณ สามตัว
มาแล้ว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 
สาม
รุ่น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 
รุ่นเพราะว่า
เอากลางมาทางหมดเลย
กองมันพุ่นที่แรกกลางมาผินบ่ติดสี่ตัวสี่ตัว เดี๋ยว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  คุณน่ะแดนเซอร์เชียร์ป่า จะโตยังโตเสีย ที่แรกคืออ้อมไปทางพุ่นมาคือ อ้อมมาทางนี้ตอนนั้น ให้ยายปลดลูกไส้ลูกไส้ให้ยายปลดบ่แม่นหาตัว ยุยสามมันบ่หาตัวบ่ สี่บ่ หกหกตัวหกตัว หกตัวยายเอิงหกตัว เอ้ย เอาบ้านี่ มันมาถือข้างพี่ อ่ะกองเชียร์กองเชียร์1 2 3เดิน
ปลามันอยู่ในนี่แม่
มันต้องตีเหอะตรงนี้
ใครมันมาตัวนี้ปล่อยซะตัวใครมันไม่กินแล้วมันมา
ปากไข่
ตายแล้วลูกปล่อย
<laughs>
แม่บ่มีคำว่าเลี้ยงตัวแม่มันไหลมันไหลมันไหลมันก็หูว่าตัวใครว่าใคร
บ่มันเบิ่งหูเด้ท้องมันน่ะนะ บ่ปล่อยบ่ปล่อยเอามากินก่อนตัวไข่วาที่หลัง เอาย้อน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  เอ้ยเอาแดงดึงแดงดึงเด้อ <laughs> สี่คักคักสี่คนคักคัก ใส่ใส่ใส่ปลาเทใส่ใส่ คุณนะ
แก้ววางเกียงเอา
เว้ย เอาเบิ้งปลาก่อนหุ่นเบิ้งปลา
บอกว่า
หกจ้า
มันต้องผู้หญิงลงไปไม่ว่าสิเข่าดาก
แมนมันจังสิหมานเนาะพอใส่ลงไปมันบ่หมาน
แม่นเดี๋ยว ใส่ลงไปบ่ได้กินเลย
นั่นนั่นหาเลี้ยง กินแล้วปวดเหี่ยวไปเหี่ยวในน้ำ ไปบ้านน้องมาได้จักตัว
ที่แล้วมันติดอยู่
มันติดติดมันติดติดมันต้องติดฟังพุ่นกองเชียร์กองเชียร์
ว่ากันของกินไปก่อน
ไปพ่นไปพ่นไปฟังพ่น
โอ้เขาต้องมาเยอะ
<laughs>
กระแตก็ต้องไม่จำเดี๋ยวคือข้อคือวัน เมื่อเขาหาต้อง คุณจะห้องขึ้นมาเพ่ เอาดิ เสียได้มาได้ดิเอามาเอาได้มาเนี่ย
ปูนี่อีปีอีปีอีปี
อยู่เลย บายบาย จะกลับคนแข่ง ก็ขอนแก่นละเพราะว่า